สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP แอดสิงแจ๋วมาแล้วครับเพื่อนๆ คลิปนี้พวกเรามาเริ่มที่เว็บไซต์สื่อธุรกิจของฝรั่งเศสที่มีชื่อว่า Challenges ได้เผยแพร่บทความเกี่ยวกับการลาออกของเอดี้สลิมานผู้อำนวยการของซิลีนโดยสาเหตุมาจากความขัดแย้งกับ CEO ของแบรนด์หรือคุณเซเวรินโมร์ซึ่งจุดแตกหักหลักๆก็คือการที่ CEO เซเวรีนได้สั่งยกเลิกโชว์ของปีที่แล้วโดยไม่บอกกล่าวให้เอดี้รับทราบและการที่เอดี้ได้วางตัวลิซ่าให้เป็นพรีเซนเตอร์ของไลน์เครื่องสำอางของแบรนด์ซีแต่ CEO เซเวรีนเจรจาไม่สำเร็จค่ะและในบทความได้บอกอีกว่า CEO เซเวรีนของซีลีนนั้นคือปัญหาหลักเพราะเธอรู้สึกว่าเอดี้เริ่มมีอำนาจมากเกินไปและได้เครดิตมากกว่าเธอซึ่งจริงๆแล้ว LVMH ต้องการให้เอดี้อยู่ต่อแต่เขาเลือกที่จะออกจากซีลีนอยู่ดีการที่ซีลีนไม่สามารถเจรจากับลิซ่าให้เป็นพรีเซนเตอร์ในไลน์เครื่องสำอางได้นั้นเอดี้โทษไปที่ตัวของ CEO เซเวรีนว่าทำไมทำไม่ได้เพราะเขาเห็นว่ามันเป็นหน้าที่ของ CEO ที่จะต้องรักษาสัญญากับลิซ่าไว้ให้ได้ซึ่งสุดท้ายแล้วลิซ่าก็ไปโปรโมทให้กับแบรนด์เกอร์แลงแทนทำให้เอดี้ยิ่งไม่พอใจในตัว CEO เซเวรีนมากยิ่งขึ้นค่ะ หลายคนก็วิเคราะห์นะคะว่า Challenges หรือสื่อธุรกิจฝรั่งเศสเจ้านี้ที่มี LVMH เป็นเจ้าของถึง 40% ฉะนั้นการที่ออกมาเผยแพร่บทความแบบนี้ได้นายใหญ่ต้องรู้นายใหญ่ต้องเห็นและมันยังเป็นการแสดงได้ว่า CEO ของแบรนด์ Celine หรือ Severine Merle อาจจะกำลังโดนเจ้านายใหญ่ไม่ปลื้มอย่างแน่ๆค่ะเอาจริงๆนะแอดก็เพิ่งเคยเห็นหน้าของ CEO แบรนด์ซีก็วันนี้เลยค่ะและบทความนี้ก็ตีแตกและไถ่บาปให้กับเอดี้ได้ในสายตาของแฟนคลับน้องลิซ่าบางคนไปเลยนะคะที่อาจจะมองว่าแบรนด์โปรโมทลิซ่าได้ไม่ดีทั้งที่ความจริงแล้วสาเหตุเกิดจาก CEO คนนี้นั่นเองที่ตั้งแต่เมื่อครั้งยกเลิกโชว์แล้วและเอดี้ก็ไม่เคยทิ้งลิซ่าเลยจริงๆแต่เป็นที่ตัว CEO ต่างหากที่เจรจาไม่สำเร็จจนมาวันนี้เอดี้ก็ขอเทแบรนด์ด้วยเช่นกันในบอร์ดแฟชั่นเองก็ยังเมาส์เลยว่าลิซ่าคงรู้ว่าเอดี้จะไปจากซีลีนเธอถึงได้ย้ายไปอยู่ LV แทนและเพื่อนๆคิดดูนะว่าภาพจำของแบรนด์ซีในตอนนั้นมันคือลิซ่ากับเอดี้เลยทำให้นางชี CEO อ่ะอยากจะลดบทบาทของคนทั้งคู่นี่ไง หนึ่งในผู้สกัดดาวรุ่งสาขาฝรั่งเศสได้ปรากฏตัวแล้วค่ะ แต่ใช่หาแค่ไม่เพราะตอนนี้ LV treat LISA ดีมาก คนละเรื่องกันเลยอะเอาจริง เด่นสุดดันสุดลูกรักสุดๆ ลิซ่าเก่งมากหนูลูก คิดถูกแล้วที่ย้ายมาอยู่กับ LV สมศักดิ์ศรีควรค่าสมมงที่สุดเลยค่ะ มาต่อกันที่งาน Paris Fashion Week ที่ผ่านมา ทาง Lefty and Vogue Business ก็ได้ออกมาวิเคราะห์ EMV แล้วนะคะ และปรากฏว่าลิซ่าก็ยังคงรักษาตำแหน่งได้อย่างแข็งแกร่งกับงาน Fashion Week ครั้งนี้ ที่ทำให้ปีนี้ Louis Vuitton คือแบรนด์อันดับที่ 4 จาก 10 แบรนด์ยอดนิยมใน Paris Fashion Week ซึ่งคนที่สร้าง EMV ได้สูงที่สุดของแบรนด์ Louis ก็คือลิซ่าค่ะ และนอกจากนี้ลิซ่ายังได้ติดท็อป 10 ของเซเลบคนดังที่ไปเข้าร่วมชมโชว์ในคอลเลคชัน Spring Summer 25 ด้วยนะคะ ซึ่งแม้ว่า LV จะเป็นโชว์ปิดท้ายก็ตาม แถมลิซ่ายังมาโพสต์ IG ช้าไปอีกตั้งหนึ่งวันทำให้มีเวลาในการ tracking ข้อมูลนั้นสั้นมากไปอีก แล้วยังไง ชีน้องกับเราก็ปังเกิน สร้างเรื่องเกิน ก็ยังติดอยู่ใน list นี้ เป็นอันดับที่ 8 กันไปเลยรถหาสุดเท่ไม่ได้แล้ว ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้ามีเวลาในการ tracking ข้อมูลมากกว่านี้ ตัวเลขของ LV กับลิซ่าจะไปสูงสุดที่ตรงไหน บอกเลยลิซ่าต้องปังยิ่งกว่า สุดยอดพีระมิดพิชิตจักรวาลแน่นอนค่ะ และก็ประกาศออกมาแล้วนะคะ กับผังและราคาเข้าชมงานแฟนมีตของน้องลิซ่าที่จะมีขึ้นณ ไบเทคไลฟ์ Bangkok Thailand โดยราคาตั๋วมีเริ่มต้นตั้งแต่ 3,000 ยันไปถึง 10,000 บาทกันเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้จะเริ่มในเวลา 19 นาฬิกาของวันพุธที่ 13 พฤศจิกายนนี้ คุยกันไปยาวๆเลย 3 ชั่วโมงเต็ม แถมยังมีเวลาในการแจกลายเซ็นเพิ่มให้อีกด้วย นี่อีกนิดนึงก็จะคือคอนเสิร์ตขนาดย่อมๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ความดังของลิซ่ามันเกินเบอร์ไปมาก ระดับที่ว่าเป็นศิลปินเดี่ยวที่ได้ขึ้นโชว์คนเดียวในงาน VMA และกำลังจะได้ไปขึ้นโชว์บนเวที Victoria's Secret Fashion Show ความปังมันโด่งดังทะลุโลกไปแล้วแบบเวอร์มากจริง มันจึงคุ้มค่าที่สุดแล้วกับราคาระดับนี้ใครที่สามารถไปได้ก็ไปให้กำลังใจน้องลิซ่ากันเยอะๆได้เลย ไปร้องเพลง Moonlit Floor แซวน้องกันให้ดังๆเลยนะคะ โดยในวันนี้ก็จะเปิดให้กดบัตรกันแล้วพร้อมกันทั่วโลกในเวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไป ที่เว็บไซต์บุ๊กเย่เป็นเว็บภาษาจีนนะคะและบริษัทที่รับทำแฟนมีตของลิซ่าเป็นบริษัทที่ฮ่องกง แต่ don't worry ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะเราสามารถไปเปลี่ยนภาษาได้ในเว็บเลย สมัครได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก รันคิวกดบัตรแบบปกติ และก็จ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตกันได้เลย ส่วนใครที่ไม่ได้ไปก็มาเป็นทีมหน้าจอรอไปพร้อมกับแอดนะ แล้วแอดจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบกันอีกทีแน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวของเราทั้งหมดในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับความปังของลิซ่าในวันนี้กันบ้าง แล้วเรื่องแบรนด์ซีล่ะ ก็เมนมาเมามอยกันได้เลยนะ แล้วถ้าวันนี้ใครกดบัตรได้ทัน ก็เมนมาขิงแอดกับเพื่อนๆในช่องได้เลยนะคะ ฉันก็จะยินดีด้วย โอเค ก่อนออกจากช่องไป อย่าลืมกด subscribe like share คลิปนี้ให้แอดด้วยนะคะ และพวกเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลรักษาสุขภาพด้วย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี มีความสุขกันเยอะๆ และได้กินของอร่อยๆนะคะ รักมากเลย ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.